บอกเลยว่ามาพักที่ Eastin Tan Chiang Mai เหมือนหลุดมาอยู่ญี่ปุ่นเลยทุกคน มุมถ่ายรูปรอบโรงแรมเยอะมาก มันจึ้งและปังสุดๆ แถมใกล้ย่านนิมมานแค่ 2 นาที มาเปิดห้องดูกันดีกว่า ห้องนี้คือห้อง one bedroom ห้องครัวมีอุปกรณ์ครบครันมากเธอ มีเครื่องซักผ้าในห้องด้วยชอบมาก มีข้าวซอยตัดเป็น welcome snack มีภาพติดผนังน้องแมว cute ๆในโซนของห้องนั่งเล่นที่มีโซฟานุ่มๆ มีขนาดกว้างนั่งได้หลายคน พร้อมโต๊ะรับประทานอาหาร และมีทีวีขนาดใหญ่ ไว้ดู Netflix เพลินๆได้เลย มาในส่วนของห้องนอนกันบ้างค่ะ เตียงเป็น king size ใหญ่ๆ นุ่มๆ นอนสบายมาก มีเซฟขนาดใหญ่และไดร์เป่าผมครบ มาต่อที่โซนของห้องน้ำกันค่ะ หรูหรากว้างขวาง แบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งชัดเจน ที่โดดเด่นสุดๆ เลยก็คือ อ่างอาบน้ำใหญ่เบิ้ม และเซอร์ไพรส์สุดคือชักโครกอัตโนมัติไฮเทคสุดๆ ใช้งานง่ายมาก มาถึงไฮไลท์ของเรากันแล้วค่ะ ห้องมีระเบียงส่วนตัวขนาดใหญ่มาก มีทั้งวิวภูเขาและวิวเมืองเลือกกันได้เลยค่ะ แต่ห้องนี้วิวเมืองเห็นห้างเมย่าและสี่แยกรินคำจึงเวอร์ พามาดูการตกแต่งในส่วนภายในโรงแรมกันบ้างค่ะ โมเดิร์นทันสมัยสีสันสดใส มีงานศิลปะและของตกแต่งสวยๆ ถ่ายรูปคือจึ้งเวอร์ มาต่อกันที่โซนสระว่ายน้ำค่ะ เป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้ง และยังมีอ่างจากุซี่ มุมนี้ถ่ายรูปคือสุดปัง ยิ่งช่วงเย็นๆ พระอาทิตย์กำลังตกแสงส้มๆ สะท้อนน้ำคือสวยมาก ถ้าใครชอบซาวน่าที่นี่เขามีนะ กว้างขวางและเป็นส่วนตัวจริง ๆ ค่ะ ยังไม่หมดดูให้จบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด repost กด save หรือสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ได้เลยค่ะ